สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการสานสัมพันธ์พี่น้องชาวไทยพุทธมุสลิม ที่จัดขึ้นโดยกอรมนร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ซึ่งจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ากอรมน ได้ตระหนักถึงปัญหาในเรื่องของความแตกต่างของคนในชุมชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในเรื่องการนับถือศาสนาซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องของความแตกต่างทางขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญที่จะทำให้ประชาชนเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในชุมชนเดียวกันได้อย่างปกติสุขจึงได้มีการจัดกิจกรรมโครงการสานสัมพันธ์พี่น้องชาวไทยพุทธมุสลิมขึ้นณวัดมหิงสุวรรณนิมิตรบ้านลานควายอำเภอกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเพื่อเป็นการพบปะพัฒนาสัมพันธ์สร้างขวัญกำลังใจตลอดจนแลกเปลี่ยนทั้งประสบการณ์และขนบธรรมเนียมประเพณีระหว่างภาครัฐและประชาชนในพื้นที่อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเยาวชนที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตเกิดเป็นการเรียนรู้ความหวงแหนวัฒนธรรมและร่วมกันสืบสานต่อไป โดยภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรการมอบถุงพระราชทานให้กับผู้ชราผู้ยากไร้และผู้พิการการมอบป้ายโครงการพัฒนาวัดมัสยิดโครงการซ่อมแซมบ้านและโครงการหนึ่งกองร้อยหนึ่งโครงการการแสดงศิลปวัฒนธรรมภาคใต้การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านการให้บริการตัดผมและการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนที่มาร่วมงานตลอดจนการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นการดำเนินการของหน่วยเฉพาะกิจ ปัตตานีที่อยากให้พี่น้องในพื้นที่ ทำกิจกรรมร่วมกันทำให้พี่น้องในพื้นที่มีความรักกันและผูกพันและคิดว่าจะดำเนินการอย่างยืนยาว ไปให้เกิดสันติสุขในพื้นที่ ของใต้ ด้ามขวานทองของเราครับ
หลังจากเมื่อหลายปีที่แล้ว บริเวณแถวนี้เคย มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนำมาสู่ความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน วันนี้หลายปีผ่านไปทุกฝ่ายเข้ามาทำงานร่วมกันรวมทั้งพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตำบลเองนะครับจนเกิดความเข้าใจที่ดีงามต่อกันเราก็เลยมีการมาทำกิจกรรมร่วมกันให้ทั้งวัดทั้งมัสยิดทั้งชาวบ้านมีการเล่นกีฬากันอย่างสนุกสนานนั่นคือความคาดหวังของเราว่า จะกลับมาสู่ความร่มเย็นสันติสุขอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
แต่งเติมใจให้เป็นสีขาว ฟื้นความหวังสู่วันสดใส เปี่ยมพลังสร้างสรรค์วันใหม่ ให้สังคมไทยสวยงาม ถักทอฝันเพื่อวันพรุ่งนี้ ได้เป็นจริงอย่างใจต้องการ ด้วยหัวใจ ที่ขาวสะอาด
คุณผู้ชมคะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานภาครัฐและประชาชนแล้วค่ะ ยังเป็นการสานสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนั่นเองค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ